สวัสดีครับวันนี้นะครับก็พบกับช่อง10ทิศ channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเมนู บ้านๆง่ายๆครับเมนูอีสานนะครับผมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับผม วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมี หน่อไม้ส้ม1ขวดนะครับผม แล้วก็เนื้อไก่สับนะครับผม กระเทียมนะครับผมหอมแดงตะไคร้ พริก ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักนะครับผม แล้วก็น้ำปลาร้านะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็จะเอา ตะไคร้กระเทียมหอมแดงพริกตำก่อนนะครับผม ให้พอหยาบๆนะครับ เราตำเครื่องเทศละเอียดแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะตักลงไปในหม้อที่เราตั้งไว้นะครับผม คนให้หอมนะครับผม ได้อุปกรณ์แล้ว คนให้หอมนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะใส่ไก่ของเราลงไปนะครับผมไก่นะครับผมที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตักใส่ลงไปได้เลยครับผม อันนี้ก็คนอีกรอบนะครับให้เครื่องเทศเข้าเนื้อไก่นะครับผม เสร็จแล้ว ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับผม1ช้อน ให้1ทัพพี ใส่เกลือป่นลงไปนะครับ ปลายช้อนนะครับ ก็คนให้เข้ากันครับผม จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้นะครับผม หลังจากที่เราปิดฝาต้มไว้สักพักไก่ของเราก็เริ่มเปื่อยนะครับผม ก็จะใส่น้ำล้างครกเพิ่มลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำเติมลงไปอีกนะครับ เสร็จแล้วปรุงรสนะครับผมใส่น้ำมันหอยลงไปครับ น้ำปลานะครับ ให้มันเข้ากันสักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมใส่หน่อไม้ส้มของเราลงไปนะครับ ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเพิ่มได้นะครับผม เสร็จแล้วก็ปิดฝาอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อให้หน่อไม้ของเราสุกนะครับผม เพราะหน่อไม้นี้ ออกจากขวดนะครับเราต้องการความเปรี้ยวที่อยู่ในขวดของหน่อไม้นะครับผมเราก็เลยไม่ได้ต้มนะครับเรามาต้มอย่างนี้ แล้วมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมใส่ผงชูรสลงไปนะครับผม เสร็จแล้วนะครับเบาปิดไฟครับผม ใส่ต้นหอมของเราลงไปนะครับต้นหอมที่หั่นท่อนนะครับผมใส่ลงไปเลย ก็คนนะครับตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะครับ พอถึงในหม้อก็ยังมีความร้อนอยู่นะครับ ใส่ต้นหอมไปแล้วเราจะใส่ใบแมงลักของเราลงไปนะครับ หรือว่าผักอีตู่ที่ภาษาอีสานเรียกนะครับผม นี่ครับเพื่อเพิ่มความหอม ใส่ไปเลย ก็ คนครับ กลิ่นหอมเลยครับผม นี่ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับฉบับอีสานนะครับผม เราจะตักใส่ถ้วยให้ชมกันชัดๆนะครับผม นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยผมแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม กดแชร์ให้ช่อง10ทิศ Channel ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับผมครับ
ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ